โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
Today
Ranking ตา
เย้
ยโอ้ย
เย้ วู้ฮู้
หลายคนก็บอกว่าพี่แหกปากทำเหี้ยอะไรเฮ้ยมึงหลายรอบแล้ว
อ้าวมันเป็นเอกลักษณ์ของโฟฟันไง
เออเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีคนขอมาส่งมาตั้งหนึ่งร้อยบาทก็คือคุณซันนี่สเปนเซอร์ส่งมาบอกว่าขอบทพูดฮาฮาประจำปี
ใช่ฮะ ใช่
สองพันยี่สิบสามหน่อยแหมยี่สิบสามเราก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่พวกไรเดอร์โทคุทัสึ
โอ้โห อ่าครับผม อ่า
มาเดี๋ยวเราจะลองคัดเกรดดีๆมาให้ดีกว่า
โอ้โห
นะครับที่เราไม่รู้ว่าภาคฮาหรือเปล่านะแต่ว่าก็ฮาสำหรับพวกเราแล้วกันอ่ะจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปอันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อ่า ไดนาคือเทพเจ้า
หลังจากที่ดีนัทเนี่ยเล่าเรื่องให้กับคานาตะฟังว่าชาวดาวต่างๆนานาเนี่ยมันมาทำลายดาวของเขา
อ้าว
และเขาเนี่ยก็หนีตายเป็นผู้หญิงที่เหลือรอดเพียงคนเดียวแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนไดนาก็โผล่ขึ้นมาว่ะแล้วก็มาต่อสู้แต่ว่าตอนนั้นเขากลัวว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะไม่มีใครช่วยเหลือเขาเลยทำให้ดีนัทเนี่ยกลายเป็นอุลตร้าแมนไซนัส
ครับผม โอ้โห ใช่หน้าที่อะไรฮะเป็นจมูกเน่าหรือยังไง เขาเป็นดีนัท
ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับไดนาเป๊ะๆเลยและเขาเนี่ยก็ตามจองร้างจองผลาญ Professor ตลอดเลยเขาเรียกว่าแค้นมากเพราะว่า Professor เนี่ยมันทำลายดาวของเขาเป็นไงฮาไหม
หาเฮียอะไรบทพูดอะไรมึงฮะ
อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
แบ่งผมชักด้วย
หลังจากที่ปีศาจแมงป่องเนี่ยทำลายพวกตำรวจว่ะเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยเฮ้ยยิงมาดิวะเฮ้ย
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งกูชักด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้สัตว์ลุมยิงมัน
อ้าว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 
ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรน้ำลายทำไมอะ ไอ้สัตว์แบ่งแบ่งคลิปกูด้วย ปฏิบัติหน้าที่อยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยหัวหน้า
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยชักอยู่ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแคปหน้าจอด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย แบ่งแบ่งผมด้วยหัวหน้า
ไอ้ไอ้เหี้ย
แบ่งผมด้วยอ้าว
ไอ้สัตว์มึงเห็นใจคิวตาแม่ไอ้สัตว์มึงพอก่อนมึงเห็นไปแล้วไอ้เหี้ยมึงเห็นใต้กระโปรงไปแล้วไอ้สัตว์ อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
มึงเห็นแก่ตัวเกินไป
หลังจากที่ราคูเลสเนี่ยเห็นสัตว์ประหลาดมาโจมตีกำแพงว่าไอสัตว์ไททันหรือเปล่าเขาก็ตกใจไงชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหนังสนมอยู่ไหนไหมกู
เฮ้ยเป็นราชาภาษาอะไรเฮ้ย
ภาษาติ๊ก
เขาเกิดไม่ทันเลยสัตว์ เล่นมุกโคตรแก่เลยแก่มันหนังหน้ามึงเลย
ราชาเนี่ยมันต้องอยู่แบบนี้
ไม่มึงไม่สมควรเป็นราชามึงมานี่มานี่
มึงมึงก็ไปสู้เองไงกูเนี่ยพี่ชายมึงกูพี่ชายมึง
ว่า ชายเฮีย กูไม่รับมึงหรอก
เปิดกูเปิดเผยเนี่ยมึงไปสู้ไปก่อน
งั้นก็เอาดาบมานะ
นี่ดาบกู
ไม่
ดาบกูให้นางสนมใช้
แทงเข้าแทงออกด้วยดาบนี้ แปลงร่างเป็นคูกาตะโอเจอร์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ดาบเนี่ยฟาดฟันแต่ว่ามีกลิ่นคราวด้วยคราวยวยด้วยแล้วก็สามารถชนะปีศาจไปได้อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
หัวหน้าไม่ได้นอน
หลังจากที่สัตว์ประหลาดมาถล่มเมืองว่ะทำให้เมืองเนี่ยพังพินาศชิบหายไปหมดแล้ว
โอ้โหคุณมอส อะไรเนี่ย
แล้วตอนนั้นเนี่ยฮิรุมะเกนโตะที่เป็นหัวหน้าหน่วยทีมตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยเห็นลูกน้องเนี่ยทำงานผิดพลาดว่ะเขาก็เลยเห็นในอนาคตแล้วรู้ว่าลูกน้องตัวเองเนี่ยกำลังจะตายแล้วเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยหนีดีกว่าไอสัตว์ลูกน้องกูยังตายเลย
โอ้โห อ้าว เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าพึมพำอะไรคนเดียวหัวหน้า
เฮ้ยลูกน้องขาเจ็บไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยช่วยผมด้วยผมผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลับไปก่อน
หัวหน้าฮิรุมะ
หลับไปก่อนหลับไปก่อนฝุ่นมันเยอะหลับไปก่อน
ได้
เอ้ยโอเคนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แสงไอ้ไอสัตว์มือกูไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าอย่าเอามือกูไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นอุลตร้าแมนเบเซอร์
เบซ่า
โอเค <laughs> และเขาเนี่ยแอบเป็นคิงคองเลยนะแล้วเขาก็ต่อสู้กับปีศาจจนปีศาจเนี่ยงงเหลือเกินเขาผิดอะไรทำไมถึงมาด่าเขาควยควยควย
โอ้โห อ่าครับ เราได้ยินเป็นควยเองหรือเปล่า มึงจะหยาบคายนะ
และเขาเนี่ยก็ต่อสู้และก็สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดไปได้อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
ส่งของดีไป
หลังจากที่จอร์จเนี่ยส่งของให้กับนิโกะไปเพราะว่าของชิ้นนี้เป็นของที่ล้ำค่ามากและนิโกะเนี่ยก็ส่งให้กับด็อกเตอร์ทาจิบาน่าที่ไม่รู้เป็นด็อกเตอร์ได้ยังไง
อ่าครับ เนี่ยของดีให้คุณไปใช้
ของดีอะไรฉันสนใจแต่พระเท่านั้น
พระเก๊เลยคุณนะฮะ
<laughs> กูเนี่ยต้องสมเด็จสมเด็จฮุนเซน
บุพเจ้าสามเหา คุณคุณเซ็นที่อะไรล่ะฮะ
อันอันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ทุกอย่างมันสิ้นสุดแล้ว
หลังจากที่ซูเอลเนี่ยต้องมาตัดสินกับกรีดแล้วเพราะว่าเขาตัดสินกันมานานเหลือเกินแต่ว่ามันมีเซอร์ไพรส์ว่าตอนที่กรีดเนี่ยกำลังจะพ่ายแพ้อยู่ดีเนี่ยซูโมริเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาแล้วเขาเนี่ยบอกว่าไอ้สัตว์มันจบแล้วมึงอะโดนหลอกมาตั้งนานแล้ว
ครับผม เอายังไง โอ้โห
<laughs> ยิ้มเฮียอะไร <laughs> แต่ว่ามึงไม่มีแผนซ้อนแผนนะเพราะว่าตัวของซูโมริเนี่ยมันเป็นตัวปลอมที่เข้าสิงมาเอ้าเขาไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรแย่แล้วเอสตายแล้ว
อ่าครับผม ใช่ เอ อ เออ
ทำยังไงดีไปหาเอดได้ไหม
เอดอะไรของมึงฮะ
อุลตร้าแมนเอด
มึงนี่มุกเสียงมาไปเรื่อยเลยนะฮะ ผมหาไว้ถามจริงมุกเสียงเนี่ยเล่นมาตั้งแต่อันดับสิบเนี่ย
อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ความบ้าคลั่งถือกำเนิด
หลังจากที่โอจาเนี่ยต้องต่อสู้กับโอดินแล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมั่วซั่วตัวเหร่มากและโอดินก็ต้องโผล่ขึ้นมาเลยต่อสู้กับโอจาแต่ว่าโอจาเนี่ยมันสู้ไม่ได้ไงคือเขานั้นต้องชิงการ์ดเซอร์ไวของโอดินมา
อ่าครับ
ซึ่งอยู่ดีก็ชิงได้อย่างง่ายดาย
ไอ้เชี่ยมันเอาไปได้ยังไง
แปลงร่างเป็นโอจาเซอร์ไวพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยไม่รู้โอจาแค้นเฮียอะไรนักหนา
เออ
ทำการแทงอย่างกับจอร์จแทงเฮียเซ้ง
ไปดูได้อันธพาลนะ
แทงไม่นับเลยสัตว์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้โอดินเนี่ยสลายหายไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีตัวขี้ขโมยเนี่ยมาชิงการ์ดในว่าเขาเลิกขี้ขโมยแล้วไงเอาไปทำไมมึงเอาไปสร้างเฮียอะไรแปลงเป็นวันเดอร์ไลบุ๊กเนี่ยมันเสียหายเข้าใจไหม
อ่า มันไม่เสียหาย
เนื้อเรื่องเขาดีๆมึงมาทำอะไรมึงไม่บอกองค์กรมึงด้วยไอ้องค์กรปัญญาอ่อน
เข้าใจไหม ไปแล้วกูได้ของแล้วเดี๋ยวมึงเจอกัน
เลยกูแอดคาราบาว อันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
พระเอกเปิดเผยตัว
หลังจากที่พระเอกอย่างคานาตาเนี่ยเปิดเผยตัวให้กับฮอนโกฟัง
โกนะเขาเป็นหัวหน้า
แล้วเขาบอกว่าหัวหน้าผมเนี่ยคือเดกเกอร์ไม่เชื่อเชื่อโง่แล้วหน้ายังมือเดกเกอร์กูเนี่ยเคยเป็นไรเดอร์มาก่อนเนี่ยกูยังไม่พูดเลย
อ่าแล้วหัวหน้าเป็น KAMENRIDER อะไรอ่ะ
ฉันคือ KAMENRIDER The First คนแรกเลย
เออ
บอกให้ชินเฮียอะไรเนี่ยกระจอกสู้กูไม่ได้หรอกตัวอย่างกับตัวการ์ตูนเนี่ยกูเนี่ยสมจริงไลชั่นมันต้องแบบนี้
สรุปใครเปิดเผยตัวใครกันแน่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนโกะไม่รู้ว่าทำหาทำเหวอะไรดีว่ะยูนะก็ไม่มาไม่มีเพื่อนกูมาสักคนเลยกูนั่งลวงแค่แกะเกาเกาหำอันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับหมูแจ๊คครับ
เออ ไอเด็กน้อยเลอะเทอะ
หลังจากที่โฮทาโร่เนี่ยเขานั้นตื่นแต่เช้าเพื่อไปไปโรงเรียนว่ะแต่เขาเนี่ยยังไม่เขียนเรียงความเรื่องอนาคตเลยแล้วก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่เขียนเรียงความเหมือนกัน
ครับ เออ
แต่เขาเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้มากและกล่าวว่าจะทำเป็นเมียซะเลยเขาเลยตามไปแบบผู้หญิงคนนี้ไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ทั้งที่มึงมีพลังพิเศษ
แล้วเขาเนี่ยก็หายไปอยู่ในกำแพงว่ะ
โอ้
ทำให้โฮทาโร่เนี่ยสงสัยมากแต่ว่าข้างในโกดังสงสัยกว่า
เออ
เสือกเข้าไปในโกดังแล้วก็เจอกับตั๊กแตนแล้วก็ตั๊กแตนเนี่ยก็พาไปหาชายหนุ่มแก่ๆคนหนึ่ง
เออ โอ้โห อ่า
คุณเป็นใครพ่อกูหายไปนะมึงเป็นพ่อกูปะเนี่ย
ไม่ใช่หน้ามึงเหมือนลูกกูหรือไง
แล้วหน้ามึงเหมือนนางเอกปะล่ะ
เออเอานะแต่มึงเนี่ยมีคุณสมบัตินะที่ต้องเป็น KAMENRIDER
ใช่เปล่า
ก็ใช่ดิมึงจะล่อลูกสาวกูอยู่เลยเนี่ย
หน้ากูเด็กจะตาย
หน้าเด็กอะไรฮะ
กูยังเรียนอยู่เลย
มึงต้องมีพลังพิเศษมึงถึงจะล่อลูกสาวกูได้มึงเอาไปเลยมึงเอาไปแปลงร่าง
มึงโยนภาระแล้วมึงไม่แปลกเองไง
แก่หนังเหี่ยวขนาดนี้แล้วกูจะสู้อะไรได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสามสาวฉกรรจ์เนี่ยสามคนเนี่ยโผล่ขึ้นมาลอบทำลายว่ะเฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ไป ไปปกป้องโลก
เฮ้ยอย่ามึงอย่าเหมาคนเดียวให้กูเหมาด้วยให้กูไปร่วมวงด้วยกูอยากได้แซนด์วิช อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หนาวหรือของขาด
หลังจากที่ฮอนโกเนี่ยสูญเสียนางเอกของเรื่องไปแล้ว
ครับ
และเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะหนาวเหน็บหนาวเหลือเกินเขาเลยบอกกับอิจิโมจิไฮโตะว่านายต้อง มาร่วมมือกับฉัน
มึงมึงเสี้ยนอะไรฮะ
ฉันเข้าใจนายเธอคนนั้นได้บอกมาแล้ว
มึงเสพไปสิบเม็ดใช่ไหมเนี่ย
ฉันบอกเลยว่านายต้องร่วมมือกับฉัน
อ่าตำรวจฮะมีพบคนเสพฮะ
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
เดี๋ยวมึงคุ้มข้างกูไม่เอาแล้วเดี๋ยวมึงมาปาดคอกูทำไงเนี่ยฮะ
กูเศร้า
เศร้าเฮียอะไรอย่างนี้ถ้ากูเป็นตำรวจกูจับมึงตรวจฉี่ไปแล้ว
มึงช่วยกูด้วยมีคนจะมาทำร้ายกูไอสัตว์ช็อกเกอร์มันจะทำร้ายฟังฉันหน่อยฟังฉันก่อนนะเฮ้ยไปไหนเนี่ยฉันฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ มีคนจะมาทำร้ายฉันฉันขอร้อง
อยู่อยู่ยี่ทั้งคลิปอะ
เขาพูดคนเดียว
มีปจีเขาไปเป็นชาติไอ้เหี้ย เออ
ก็ขอจบกับวิดีโอนี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างในผมสำหรับสิบอันดับฉากน่าจะฮาสำหรับคุณสเปนเซอร์แล้ว
อ่าครับ
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าฮาทุกคนหรือเปล่าเพราะว่าด่ากันทั้งคลิปพูดถึงเรื่องอบายมุขเรื่องเพศอุบาทชาติชั่วเหลือเกินเป็นยังไงครับผมคุณใจครับ
อ่าครับ เออ ใช่ ครับผม อ่าหลายคนน่าจะสนุกสนานนะฮะแล้วก็ทางฝั่งด้านหนึ่งก็พูดอะไรเนี่ยเลอะเทอะที่สุดถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า ครับ
subscribe นะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ชอบไปทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าโทรคุณแจ๊ด
อะไร
เลิฟมอสว่ะแค่จวยสัตว์
ใครจะมา love มอสมึง ฮะไม่มีใคร love มึงแล้ว อ่าแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage for Fun ครับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาว่าฮะมึงให้เขารอได้ยังไงเป็นปีเลยสัตว์
ผมจะมาตอบอะไร
เอ๊ะ
ผมตอบเฉพาะคนที่ซื้อเสื้อหรืออยากจะสนับสนุนเราให้เงินเราเท่านั้น
โอ้โหใครจะมาซื้อเนี่ยผมพูดแม่งทุกคลิปเลยแล้วคนก็บอกกับพี่เดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมซื้อไม่มีเลยในเพจไม่มีหมาสักตัวมาซื้อเลย
เออมันหมดยุคโฟฟันแล้ว
โอเค
อาจจะเป็นอย่างนั้นผม ผมทำเสื้อ love มอสขายดีกว่า น่าจะขายดีนะ
โอเค
อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ